ตอนที่ 1839 เสียงอันแผ่วเบาพลันดังขึ้นในอากาศ ก่อนที่ชายคนหนึ่งจะปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบๆตรงหน้าของหลินเทียน ชายผู้นี้ได้ยืนตัวตรง พร้อมกับใบหน้าอันหล่อเหลา ในขณะที่มีกลิ่นอายจางๆ ได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของเขา พร้อมกันนั้น แรงกดดันจากการโจมตีของจักรพรรดิทั้งห้าที่กำลังกดข่มหลินเทียนเอาไว้ ก็ถูกลบหายไปอย่างสิ้นเชิง นั่นจึงทำให้จักรพรรดิคนอื่นๆในสถานที่แห่งนี้ถึงกับตกตะลึง นี่เขาเป็นใคร ในขณะที่จักรพรรดิคนอื่นๆ ก็อดที่จะหยุดปะทะกับขอทานเฒ่าไม่ได้ ในขณะที่ความสนใจของพวกเขาได้ถูกย้ายมาที่ชายชุดคลุมสีขาว ที่เพิ่งปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของหลินเทียน ซึ่งนั่นก็ทำให้ขอทานเฒ่าได้แต่ตัวสั่นอย่างไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งนั่นก็ยังรวมไปถึงพวกราชาโกลาหลอีกด้วย เพราะอีกฝ่ายสามารถสลายการโจมตีของพวกเขาได้อย่างง่ายดาย แถมที่ยิ่งตกใจไปกว่านั้นก็คือ อีกฝ่ายมาปรากฏตัวณที่แห่งนี้ได้อย่างไร โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ นั่นจึงทำให้คนเหล่านี้อดที่จะรู้สึกตกตะลึงไม่ได้ ซึ่งในเวลาเดียวกันท่าทีของหลินเทียนก็เปลี่ยนไป พอแม้ว่าชายชุดขาวที่อยู่ตรงหน้าของเขาจะปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันในเวลานี้ แต่เขาสามารถจดจำกลิ่นอายที่คุ้นเคยนี้ได้อย่างชัดเจน ในเวลานี้ชายชุดคลุมสีขาวได้หันกลับมา พร้อมกับวางมือข้างหนึ่งลงบนหัวของหลินเทียน ก่อนจะขยี้ไปมา นี่เจ้าหนู เจ้าไม่คิดถึงอาจารย์ของเจ้าบ้างหรือไง คิดสิ ในขณะที่หลินเทียนได้แต่พยักหน้าโดยไม่ลังเล เพราะในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา เขาคิดถึงคนตรงหน้าจริงๆ นี่คืออาจารย์ของเขาตาเฒ่าขี้เมา บุคคลที่เขาเคารพและรักมากที่สุดคนหนึ่ง ซึ่งในเวลานี้จู่ๆเฒ่าขี้เมาก็ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งมันก็ทำให้เขาทั้งประหลาดใจและมีความสุข เพราะในเวลาเดียวกันนั่นเอง พวกจระเข้และคนอื่นๆที่อยู่ด้านหลังของหลินเทียน ก็ได้แต่ยืนตัวสั่นสะท้าน เพราะพวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่า อาจารย์ของหลินเทียนจะมาปรากฏตัวขึ้นในที่แห่งนี้ แต่ในเวลาเดียวกัน พวกเขาก็สามารถรับรู้ได้ว่าอาจารย์ของหลินเทียนนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน นี่คืออาจารย์ผู้แข็งแกร่งของเจ้าคนนั้นอย่างนั้นหรือ ในขณะที่เสือขาวและหนินเหยาเหยาต่างก็รู้สึกประหลาดใจ แม้พวกเขาจะไม่เคยเห็นเฒ่าขี้เมาด้วยตาของตนเอง แต่พวกเขาก็เคยได้ยินหลินเทียนพูดถึงอีกฝ่าย แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่เคยคาดคิดว่าอีกฝ่ายจะมาปรากฏตัวที่นี่ ใช่แล้ว คนคนนี้จระเข้เบญจธาตุได้แต่เกรงกรงเล็บของมันเอาไว้ พอเมื่อข้าเจอเขาเมื่อนานมาแล้ว ความแข็งแกร่งของคนผู้นี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนทำให้ผู้คนรู้สึกราวกับว่า เขาเป็นตัวตนที่อยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง หลินเทียนได้จ้องมองออกไปทางเฒ่าขี้เมา หลังจากที่ตกตะลึงอยู่ชั่วครู่ ก่อนที่เขาจะทำให้จิตใจสงบลงเล็กน้อย และภายใต้สถานการณ์นี้ มันก็ทำให้เขาถึงกับลืมการคงอยู่ของราชาโกลาหลและคนอื่นๆ ก่อนจะเอ่ยถามขี้เมาออกไป นี่แต่เฒ่าในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้ ท่านไปมุดหัวอยู่ที่ไหนมากันแน่ แถมยังไม่กลับดวงดาวสวรรค์10ชั้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้แม้แต่ครั้งเดียว นั่นจึงทำให้เฒ่าขี้เมาได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียน พร้อมกับขยี้หัวของเขาอย่างรุนแรง ในขณะที่อีกฝ่ายได้หลีตามองออกไปเล็กน้อย พร้อมกับพูดขึ้นมาว่าข้าก็ไปเที่ยวเล่นตามปกตินั่นแหละ แต่ตอนนี้พวกเรามาพูดถึงเรื่องเจ้าและภรรยาดีกว่า บุ้ม ทันใดนั้นแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวของจักรพรรดิห้าสายก็ได้พุ่งสูงขึ้น ก่อนที่มันจะกดทับมาทางหลินเทียนและคนอื่นๆ ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้เฒ่าขี้เมาโดนลูกหลงนี้ไปด้วย ซึ่งจากคำพูดของเฒ่าขี้เมา มันทำให้คนอื่นๆรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างหลินเทียนและเฒ่าขี้เมา แม้ว่าเฒ่าขี้เมาจะดูแปลกๆ แต่คนเหล่านี้กลับไม่สนใจอีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อย เพราะท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาก็คือตัวตนที่ดำรงอยู่มานานแสนนาน ซึ่งภายใต้ห้วงจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ มีคนอยู่ไม่มากนัก ที่สามารถจัดการกับพวกเขาได้ และในตอนนี้แรงกดดันหลักของพวกเขายังคงกดทับเข้าใส่หลินเทียน เพราะถึงอย่างไรเมล็ดพันธุ์แห่งโลกนั้น ก็ยังคงอยู่ในตัวของหลินเทียน ซึ่งพวกเขาทั้งหมดล้วนแต่มีความคิดเดียวกัน นั่นคือการจัดการกับหลินเทียน และยึดร่างของอีกฝ่ายในภายหลัง เพื่อที่จะได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งโลก และนั่นมันก็จะทำให้พวกเขาได้รับพลังที่อยู่เหนือยิ่งกว่าคริสตัลคำสั่ง โดยเสียงระเบิดกัมปนาทคลื่นพลังห้าสายของจักรพรรดิเทพขั้นปลาย ได้พุ่งตรงเข้าใส่หลินเทียนและเฒ่าขี้เมาในพริบตา ก่อนจะกดทับลงไปอย่างไร้ปราณี แต่ถึงกระนั้นแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวนี้ก็ไม่ได้บดขยี้ร่างของหลินเทียน เพราะถึงอย่างไรหลินเทียนก็เป็นผู้ถือครองเมล็ดพันธุ์แห่งโลกในตอนนี้ ซึ่งหากร่างกายของหลินเทียนถูกทำลาย พวกเขาคงไม่มีวิธีที่จะสามารถควบคุมเมล็ดพันธุ์แห่งโลกได้อีก ดังนั้นร่างกายของหลินเทียนจึงไม่สามารถถูกทำลายได้ในเวลานี้ แต่ถึงกระนั้นแรงกดดันของจักรพรรดิทั้งห้าที่ปลดปล่อยออกมา มันก็น่าสะพรึงกลัว จนสามารถกำราบทุกสรรพสิ่งได้อยู่ดี และนั่นก็ส่งผลให้ร่างกายของหลินเทียนสั่นสะท้านอย่างรุนแรง เพราะถึงอย่างไรการโจมตีนี้มันก็ยังคงน่ากลัวอยู่มาก ซึ่งทำให้เขารู้สึกราวกับว่า วิญญาณของเขากำลังสั่นไหวราวกับว่ามันกำลังจะถูกลบหายไปในเสี้ยววินาทีถัดมา ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถขยับได้แม้แต่นิ้วเดียว แม้แต่ความสามารถในการจะเปิดปากกล่าวยังไม่สามารถทำได้ แต่อย่างไรก็ตาม แรงกดดันนี้จู่ๆก็ได้หายไปในทันที พร้อมกับคลื่นพลังที่ปลดปล่อยออกมาจากร่างของเฒ่าขี้เมา ในขณะที่มันได้สลายแรงกดดันของจักรพรรดิทั้งห้าออกไปตรงๆ และในเวลาเดียวกันนี้ หลังจากที่แรงกดดันของจักรพรรดิทั้งห้าถูกลบหายไปด้วยคลื่นพลังดังกล่าว มันก็ทำให้จักรพรรดิทั้งห้าถึงกับตัวสั่นสะท้านอย่างไม่สามารถควบคุมได้ ก่อนที่พวกเขาจะก้าวถอยกลับไปนับ10ก้าวพร้อมกับสีหน้าที่เปลี่ยนไปเป็นตกตะลึง คนทั้งห้าปลดปล่อยพลังออกมาพร้อมกัน แต่พวกเขากลับไม่สามารถทำลายอีกฝ่ายได้ มิหนำซ้ำแรงกดดันของพวกเขายังถูกบดขยี้จนแหลกสลายด้วยแรงกดดันของเฒ่าขี้เมา แล้วนี่มันจะไม่ทำให้พวกเขาทั้งห้ารู้สึกตกตะลึงได้อย่างไร ซึ่งแม้แต่ขอทานเฒ่าเองก็ยังตัวสั่นอย่างไม่สามารถควบคุมได้ ขณะจ้องมองออกไปยังเฒ่าขี้เมาอยู่ชั่วครู่ พร้อมกับดวงตาที่เบิกกว้าง ตัวประหลาดนี่มาจากไหนกัน แถมอีกฝ่ายยังเหมือนจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าพวกเขาที่เป็นตัวตนจากยุคสมัยก่อน ในขณะที่จระเข้เบญจธาตุและคนอื่นๆ ก็ยิ่งตกตะลึงมากกว่า เพราะแม้พวกเขาจะรู้อยู่ก่อนแล้วว่า อาจารย์ของหลินเทียนนั้นทรงพลังขนาดไหน แต่พวกเขาก็ไม่เคยคาดคิดเลยว่า การเจอกันอีกครั้งในครั้งนี้ อีกฝ่ายจะแข็งแกร่งจนพวกเขาไม่สามารถจินตนาการได้ ความแข็งแกร่งนี่มัน ในขณะที่ดวงตาเสือขาวแทบจะถลนออกมา เพราะมันไม่ได้หันกลับไปมองทางราชาโกลาหลและคนอื่นๆด้วยซ้ำ หลังจากที่สัมผัสได้ถึงแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวของเฒ่าขี้เมา ซึ่งนี่ก็ส่งผลให้สีหน้าของหลินเทียน เปลี่ยนเป็นตกตะลึงและประหลาดใจเช่นเดียวกัน ตาเฒ่า นี่ท่าน เพียงแค่กลิ่นอายที่ปลดปล่อยออกมา ก็สามารถทำให้จักรพรรดิทั้งห้าถึงกับต้องก้าวถอยกลับไป นี่มันแรงกดดันอะไรกัน พอต้องรู้ก่อนนะว่า ราชาโกลาหลและจักรพรรดิอีก5คน ล้วนแล้วแต่ไม่ใช่ระดับจักรพรรดิเทพธรรมดา พวกเขาเป็นผู้ถือครองกายราชัน หรือแม้แต่ผู้ที่มีสายเลือดโบราณ ซึ่งสามารถควบคุมวิถีแห่งความเป็นไปของโลกได้ และด้วยความสามารถที่ทรงพลังเพียงแค่นี้ของพวกเขา มันก็เป็นเรื่องง่ายมาก ที่จะสามารถจัดการกับเฒ่าขี้เมา นี่ตาเฒ่าท่านไปถึงระดับไหนแล้ว หลินเทียนได้จ้องมองออกไปทางเฒ่าขี้เมา ด้วยความรู้สึกตกตะลึงที่ปรากฏขึ้นบนใบหน้า ในขณะที่เฒ่าขี้เมาได้หันมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับลูบหัวของเขาอย่างแรงอยู่ 2-3 ครั้ง ก่อนที่เขาจะเผยรอยยิ้ม พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า เจ้าก็ลองเดาดูสิ นั่นจึงทำให้หลินเทียนถึงกับหมดคำพูดไปในทันที เจ้ามนุษย์ น้ำเสียงอันเย็นชาพลันดังขึ้น ในขณะที่ราชาโกลาหลและคนอื่นๆ ได้แต่จ้องมองออกไปทางเฒ่าขี้เมา ในขณะที่กลิ่นอายของพวกเขาผันเพิ่มสูงขึ้น พร้อมกับดวงตาอันเย็นชา นั่นจึงทำให้เฒ่าขี้เมา หันมองออกไปทางราชาโกลาหลและคนอื่นๆ ด้วยท่าทีสบายๆ โดยไม่เกิดอารมณ์ผันผวนใดๆแม้แต่น้อย ก่อนที่เขาจะหันกลับไปมองทางหลินเทียน ดินแดนนิรันดร์ในปัจจุบันนี้ไม่เหมาะกับระดับของเจ้าแล้ว เจ้าลองไปที่ดินแดนโกลาหล โลกแห่งความตาย หรือดินแดนแห่งเทพผู้สร้าง เพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆ ในพื้นที่ต่างๆ และเพื่อให้เมล็ดพันธุ์แห่งโลกของเจ้าเติบโตขึ้นอย่างแท้จริง มันจำเป็นต้องอาศัยสมบัติสวรรค์พิเศษบางอย่าง ในการช่วยให้มันเจริญเติบโตขึ้น และเจ้าก็จำเป็นต้องไปยังที่แห่งนั้น เพื่อค้นหาสิ่งเหล่านี้ นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่รู้สึกตกตะลึง หลังจากได้ยินคำพูดของอีกฝ่าย มันมีเรื่องเช่นนี้ด้วยอย่างนั้นหรือ ในขณะที่เฒ่าขี้เมาได้แต่พยักหน้า พร้อมกับชี้นิ้วออกไป พร้อมกับคลื่นแสงที่พุ่งตรงเข้าสู่ทะเลความรู้ของหลินเทียน โดยมันจะบอกกับหลินเทียนว่า เขาต้องไปที่ไหนและทำอะไร บุ่ม และในตอนนี้เอง แรงกดดันอันทรงพลังของจักรพรรดิทั้งห้าได้พุ่งตรงเข้าหาหลินเทียนอีกครั้ง และในเวลานี้สายตาของพวกเขาล้วนแต่จับจ้องไปยังเฒ่าขี้เมา ซึ่งพวกเขาทั้งหมดต่างก็สามารถรับรู้ได้ว่าเฒ่าขี้เมานั้นทรงพลังขนาดไหน ก่อนที่แรงกดดันอันทรงพลังของจักรพรรดิทั้งห้าจะเข้าปกคลุมเฒ่าขี้เมาในเวลานี้เพราะแม้ในตอนนี้พวกเขาต้องการจะกำราบหลินเทียน และยึดครองเมล็ดพันธุ์แห่งโลก แต่ขั้นตอนแรกที่พวกเขาจะต้องทำในเวลานี้ คือต้องจัดการกับเฒ่าขี้เมาให้ได้ก่อน